อ้าวบัดนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า พบกับแม่น้องเจนาย อี พี สองค่ะ หาหอยเขาไงเด้อจ้ะ มา นี่ อี พี แรกเขาได้ เครื่องกระสอบแป๊บเดียวเด้อจ้ะนี่ นี่ เห็นไหมจ้ะ มา น้องเน็ตเริ่มจากตรงไหนดีโห หมู่บ้านตรงหันดีกว่า โห เป็นประเทศหอยเลย <laughs> ไปตรงนู้นกันจ้า นี่จ้ะน้องเน็ตนี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งด้วยนี่ มีแต่หอยอ้อยต้อยอยู่จ้ะ อ่ะบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะจ้ะ แดดกำลังสิมาแล้ว นี่จ้ะ มื้อนี้ขออนุญาตลงหอยรัวๆเลยเด้อจ้ะ โอ้ นะ สิบ่ได้มาซ้ำแรงอีกซะบ่เนาะพุ่นน่ะหอยแม่โอ้ย เบิ่งเด้อจ้ะพุ่นน่ะ เน็ตพุ่นน่ะ เขียนกองไว้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลย ว่ามันจะติด นี่จ้ะ โอ้ อืม แป๊บเดียว ตักเอาตักเอาเลยจ้ะ อืม อืม ควกควกควกเลย นี่จ้ะ โอ้ ดูเปิดไปเปิดมาเจอกบเขาไงนี่ฮาได้นี่ เป็นหูอยู่จ้ะ กะแม่นเด้อหอย บ่ได้ขี้ดินเด้อ <laughs> ก้อนหอยเด้อจ้ะเพิ่นเนี่ยเอือบดินอยู่ แต่หอยล้วนๆเลย นี่จ้ะ หน่วยนี่หน่วยว่าไง อยากโดดไปเลยเด้ตาเห็นบ่งใดหลายๆแล้วแม่น้องเจ้านายโดดไปเลยเด้ ไอ้หล่อน ป้าเน็ตขึ้นมาห้อยพี่เลยจ้ะหอย ขึ้นมาเต็มนี่เลย ยอดคุณน่ะ แล้วก็ไปบัทึกแบบทีนี้คนเก็บก็ได้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องใครอยู่ใกล้แม่น้องเจ้านายมาเด้อ มาซอยกันมาสั้นกับป่อนมือมาเลยเด้อจ้ะ มาซอยแม่น้องเจ้านายรู้ คุณนะ เสียหน่อยได้ได้หน่อยนี่ นี่หน่อยอีกอะนะ ปาด สิปาดจังใดดีเนาะจ้ะ โอ้ น้องเน็ตเนี่ยมาพี่ นี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตรงนี้เลยนี่ นี่ เบิ่งนี่นะเบิ่งนี่นะ ว้าย นี่ อ้าวโบแมนเล็งใส่บักคัก <laughs> คือบักปาม โอ้ยหน่อยเพื่อนอยู่เทิงนี่เพื่อนอยากเสียต้องเบิ่งนั่น เต็มกระสอบมันสิไกลเกินเอื้อมอยู่แล้วนะจ๊ะ เอาตากล้องตากล้องกล้องซ้าย อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งเก็บเด้อจ้ะตากล้องเด้อมาซ้าย ซ้ายจ้า ซ้ายบอกพ่อแม่พี่น้องบอกน้องเน็ตหน่อย <laughs> น้องเน็ตบอกว่าบ่ซ้ายทำไมน้องเจนายคิดว่าซ้าย นี่จ้ะ โอ้อย่าเก็บบ่ อย่าเก็บมา ช่วยกันเก็บกันจ้ะเดี๋ยวแม่น้องเจนายตั้งกล้องเด้อจ้ะ จ้ะ นี่น้องเน็ตเก็บช่วยกันมานี่ โอ้ยหน่วยใหญ่ขนาดมุมนี้ น้องเจนายยับมาทางนี้เลยจ้ะ ยับมาอีกทางนึงเลยจ้ะ นั่นแหละ เน็ต เน็ต <laughs> สอนหอย <laughs> อยู่กันสองคนเนาะจักสีห้องไปเอ้ย ห้องอุ้ยบุ๋มบ่ แม่ แม่หอย มาเลี้ยวแบบนี้บ่ <laughs> ห้องแม่ ให้แม่มาซอยเก็บ นี่จ้ะ เก็บไปอย่างไรแท้บ่ แม่น้องเจนายสิเก็บไปผึ่งไว้ด้วยจ้ะ นี่จ้ะ เก็บไปผึ่งลมไว้ เห็นบ่เนาะน้องแนทเบิ่งส่องเบิ่งกล้องให้นำเด้อ เห็นอยู่บ่จ้า เก็บไหลไปเรื่อยๆนี่แหละจ้ะ อืม จักอ้วนหรือจ่อย แต่แม่น้องเจนายเสียไปขวดกินกระตำหงลองเบิ่ง เพิ่นก็บ่ฝังตัวลงลึกๆเนาะ ว่านะ เลือกเอาเลยจ้ะ แดดมาแล้วเด้อจ้ะ แดดเริ่มมาแล้ว น้อยๆเขาก็จงเพิ่นไว้ หลายขนาด ไส้เพิ่นก็สิบ่ใหญ่ปานใดหน่วยกำลังกินแซ่บเลยจ้ะ นี่จ้ะ เบิดคำสิเว้าอีหลีจ้ะแม่น้องเจ้านายก็สิเขี่ยหอยไปเรื่อยๆ ให้พ่อแม่พี่น้อง สะโอนนำ เพิ่นอยากเป็นจ่อยๆ ถ้าเมื่อคืนนี่แม่นไผมาเห็นนะแม่น้องเจ้านายเนาะคือสีนอนบ่รับเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแม่นี่ เป็นเดินอยู่แบบนี้ แม่น้องเจ้านายก็ถ่ายให้มันเศร้าเศร้าเร็วๆเศร้าเร็วๆไปแล้ว แม่น้องเจ้านายคิดในใจอยากมาเอาแต่เมื่อคืนนี่แหละเด้อจ้ะ แต่ย่าน ภาพเพื่อนบ่ ได้เนาะจ้ะกลางคืนเนาะ แม่น้องเจ้านายก็เลยอดหุ้มหุ้มไว้อยู่ เป็นหมู่บ้านปานนี้ เรียกว่าหมู่บ้านบ่ได้แล้วเนาะจ้ะนี่พ่อแม่พี่น้องคิดว่าต้องเรียกว่าจังไร หลายอีหลี หลายกว่าทุกที่ที่ไปเคยไปหามาเลยเด้อจ้ะนี่ น้องเจ้านายยกให้บ่อนี่เลยจ้ะ ไม่ได้นึกถึงเพิ่นเลย บัดเรือปาด มาถึงเวลาพอดีพอดีอีก นี่จ้ะ ตะกร้าของ ใกล้ละ ใกล้สิเต็มละใกล้สิได้เทอีกแล้วจ้ะ น้องแนทกล้องยังอยู่อยู่บ่ ยังอยู่ ยังมาใกล้ๆจ้ะ ยังมาอีกจ้า เห็นไหมจ้ะ เพิ่นเสียหน่อย ไม่ต้องใส่ก็ได้ด้วยจะซ้อน แบบนี้เลยก็ได้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราเคลียร์หน้าถึงไปแล้วในข้างล่างเพิ่นก็ยังนะจ๊ะมันก็ต้องเอาซ้อนมาเคลียร์อีกทีนึง หน่วยที่เราเห็นเพื่อนโคโลคิเรอยู่เราก็สามารถเก็บไปเลย นี่จ้ะ เพิ่นสิหน่วยใหญ่
มื้อนี้ฟ้าปิดบ่ได้เลย
<laughs> ตันจูรูอยู่ปะ นี่จ้ะ นี่เทตะกร้านี่ก่อนจะเต็มแล้วจ้ะจ้ะเต็มอีกแล้ว อืม อ่า อีกน้อยหนึ่งกับสี่ เต็มกระสอบแล้วจ้ะ อีกจักตะกร้าสองตะกร้า จักสิเอามือจังใดเด้อบาดนี้ พอแม่พี่น้องเห็นทางขึ้นข้างหลังแม่น้องเจนายบอกโอ้ชันชันเถอะนะ <laughs> มาจ้ะมาเก็บหอยต่อเลยจ้า กำลังมันมือเลยเนาะจ้ะ หอยก็หลายหลายเดี๋ยวแม่น้องเจนายสิย่างให้เบิ่ง ว่าหลายส่ำใดนี่จ้ะ ไปเป็นปืดเป็นปืดเลยเด้อจ้ะ มีแต่หอยทั้งนั้นเลยโอ้ โอ้ โคโลคิเล่นี่แม่นหมดเลยเด้อจ้ะนี่ โอ้ย บ่อนี่ เป็นตันแต่หอยนี่จ้ะโอ้ ยาวไปสุดพุ่นเลยเด้อจ้ะโอ้ สุดยอดสุดยอด ใส่ถุงมือกับพิธา นี่เอาเลยเน็ต ช้อนเดี๋ยวเก็บเอาหน้าบนเพื่อนก่อนจ้ะนี่ ใส่อยู่บ่ เอารถสิบล้อมาขนเอารถเด้อจ้ะนี่ ไม่น้องจะนายว่านี่ หลายอีหลี โพดโพ ช่วงนี้ปิดเทอมนำเด้อจ้ะ มีผู้ใดสนใจเนี่ยบ่เดี๋ยวสิให้น้องแนทมาหาให้ <laughs> เผื่อมีพ่อแม่พี่น้องสนใจนะจ๊ะ หารายได้ช่วงปิดเทอมเนาะน้องแนทเนาะ
อืม
นั่นแม่นเลยเนาะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องมีใครสนใจบ่จ้า ต่อกันรัวๆเลยมื้อนี้ หาหอยรัวๆเลย จบเลย เดี๋ยวเราค่อย มาเอาซ้อนไงเอานะจ๊ะตัวที่เพื่อนบ่ได้ เพื่อนฝังอยู่ เพื่อนก็มีอยู่ได้หน่อยเพื่อนฝังอยู่ก็ได้ ใกล้สิเต็มกระสอบละ เต็มกระสอบแล้วน้องเน็ตถือขึ้นไปเด้อ ทางเขาอันชันชัน <laughs> วุ่นไว้นี่จ้ะ เห็นไหมจ้ะแบบบักใหญ่ลงปากเพื่อน หอยหอย เน็ตเป็นตามีหอยมีกบเขาเบ้าแท้ไม่ต้องจะนายหาบุเป็นจ้ะกบเขาเบ้า เฮ็ดจังใดแต่เมื่อกี้นี่มีเสียงเด้ลืมกดถ่ายพ่อแม่พี่น้องฟัง ออบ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 เลย น่าจะอยู่ในรูจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิไปเอาไฟฉายมาส่องเพื่อน เพื่อนออบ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 เดี๋ยวเพื่อนจำศีลแล้วสงสัยคือหอยนี่เลยจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆเฮ้ยแนทแนทแนทอุ้ยได้แล้ว หอยหน่อยนี่ มึงต้องเทียบกับหยังนี่จ้ะ แม่บ้าใหญ่กองก้นอยู่ เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเลย สะออนบักคัก แดดเริ่มสลัวเสลียมาแล้ว อยู่ ในหนองด้วยจ้ะนี่โอ้ บรรยากาศข้างหนองก็สิมีต้นไม้ต้นมะเดื่อด้วยจ้ะนี่ต้นมะเดื่อลูกต่ำต่ำอยู่นี่ แม่น้องเจนายเห็นเมื่อกี้นี่ ลูกเพิ่นอยู่ต่ำต่ำนี่จ้ะ มางัดหอยดีกว่าจ้ะเพิ่นน้องแนทกำลังงัดอย่างมันมือเลย บ่ปากบ่ตีงเลยด้วยจ้ะ งัดเอางัดเอาเลยเนาะนี่จ้ะ เฮ้ย สะออนบักคัก ละ สะออนบักคักนี่จักรอบแล้วแนทนับแน่
ยี่สิบแปด
บ่แม่นเทื่อที่เก้าสิบเก้าแล้วบ่ ซ้อนนี่หลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องกระเบิ่งในแม่แม่น้องเจ้านายถ่ายเมื่อกี้นี่ปืด ไปเป็นทางเลยจ้ะนี่ ระยะทาง คู่จากข้างหลังอีกแม่น้องเจ้านายมาหาจากตรงนี้เลยจ้ะ โอ้ไปจนสุดบ่อเลยแม่น้องเจ้านายย่างเลาะมาเมื่อกี้นี่แต่เบิ่งแต่ตรงนี้ก่อนนี่คุณน่ะมือหน่อยนี้หน่อยบ้างใหญ่จ้ะ เบิ่งนะแม่นี่ บ่ได้ต้องใส่ บ่ต้องใส่ซ้อนก็ได้เนาะจ้ะนี่ เบิ่งนี่ นี่ นี่ แป๊บเดียว โอ้ นี่จ้ะ ไผ่สีบัวสะโอนเนาะจ้ะ แม่น้องเจ้านายโชคดีอยู่กับธรรมชาติ บ่วุ่นวายน้ำไผ่เลยจ้ะบ้านแม่น้องเจ้านายกะที่แม่น้องเจ้านายอาศัยอยู่ที่ ของเฒ่าแก่ปลูกไว้ให้กับบ้านพักคนงานหาเนาะจ้ะก็มีแค่แม่มีแค่น้อง กับอีกหนึ่งครัวจ้ะ ไอ ที่ทำงานอยู่กับแม่น้องเจ้านายแค่นั้นจะสามครัว ก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับไผ่เลยอยู่ในสวนปาล์มจ้ะเพิ่นสร้างบ้านแม่น้องเจ้านายก็ ขอบคุณเพิ่นหลายๆ สวนเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์คัก มีทุกอย่าง แม่น้องเจ้านายเลย คิดถึก คิดแบบอืมจักหน่าใดเนาะ โชคดีบักคักเลยจ้ะแม่น้องเจ้านายต้องว่าจังสิแม่น้องเจ้านายโชคดีมีที่ทำงานดีมีเพื่อนร่วมงานดีนี่จ้ะ ทุกอย่างรอบๆแม่น้องเจ้านายดีไปเบิดทุกอย่างเลยจ้ะแม่น้องเจ้านายก็โชคดีบักคักเลย โอ้ยหน่วยนี้หน่วยบักใหญ่ เท่าแก่แม่น้องเจ้านายถ้าเฮาเงินคัดสนเพิ่นก็ให้ยืมเด้อจ้ะ ยืมได้บ่บ่มีวงเงินจำกัดเด้อจ้ะ เพิ่นดีบักคักเลยแม่น้องเจ้านายยอมรับเพิ่นเลย ถึกเจ้านายดีมีใส่ไปกว่าครึ่งด้วยจ้ะ แม่น้องเจ้านายคิดว่าจังซี่เนาะ พ่อแม่พี่น้องว่าจังใด เท่าแก่ดีนี่ดีดีเลยแหละบ้านเฮาคัดสนแบบนี้เพิ่นก็ซอยเด้อจ้ะเพิ่นซอยทุกอย่าง แม่น้องเจ้านายค่ะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเลย แม่น้องเจ้านายเฮ็ดงานนะเพิ่นมาหลายปีเลยเด้อจ้ะ ตั้งแต่รุ่นแม่ รุ่นพ่อนะจ๊ะแล้วก็รุ่นแม่น้องเจ้านาย นี่จ้ะ สมัยแม่น้องเจ้านายหัน พ่อแม่น้องเจ้านายเพิ่น ติดน้ำอมฤต แม่เน็ตน้องเน็ต
ไม่
น้องเน็ตก็เลยพ่ออุ้มน้องเน็ตจ้ะ น้องเน็ตก็เลยตกปุ๊กลงข้างหลัง ตื่นเช้ามาพ่อก็เลิกเลยจ้ะ จากที่กินทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ ตอนนี้พ่อก็เลิกมาได้ยี่สิบปีแล้วจ้ะ พ่อเลิกได้กะ ทุกอย่างก็ดีขึ้นหมดเลยบัดนี้ ดีขึ้นทุกอย่างอีหลีจ้ะ
ด้วยสมอง
ยกเว้นสมองน้องเน็ต <laughs> พอเฮ็ดลุดมือตกปุกลงแล้วเพื่อนสิงลูกฮะจ้ะแต่ว่าความเมานะจ๊ะ ประมาณแบบนี้อุ้มลูกนะจ๊ะสิงจึ๊กจึ๊กจึ๊กน้องเน็ตปุ๊กลงแบบนี้เลย แต่น้องเน็ตกับสมองก็ยังกลับมาได้อยู่เนาะจ๊ะ กลับมาได้อยู่บ่ จำได้อยู่บ่เป็นไผนี่
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นไป
<laughs> ตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วเนาะเน็ตฮอดเน็ตบ่ฮอดเนาะ
นะคะสิบแปด
จักปีสิบแปดแม่นเพิ่งสิบแปดเกือบยี่สิบปีเลยจ้ะ ก็ดีขึ้นทุกอย่างนะจ๊ะถ้าเลิกแล้วก็ เรื่องเล่าแม่น้องเจนายหลายป้านนี้
นอนแล้วหอย
ขันเล่าก็พอได้เล่า เรื่องเล่าเพิ่น ไม่อย่างแน่ ต้องว่าจังใดนะ
ต้องจูงมือกันไปไปหาพ่
อืม
อย่างไปจากบ้านนึงไปหมู่บ้านนึงไปหาพ่อพ่อไปกินน้ำอมฤต
แม่นจ้ะ
จูงมือกันไปสองคน
แม่น้องเจ้านายตามหาพ่อขนาดเลยเด้อตอนนั้นนะ แม่น้องเจ้านายนี่สิแพงพ่อก่อนเพื่อนจ้ะ แม่น้องเจ้านายนี่ถ้าพ่อหายไปปุ๊บนี่รู้เลยว่าต้องไปตามพ่ออยู่ใส่เพราะว่าแม่น้องเจ้านายใหญ่กว่าหมู่เนาะจ้ะน้องเนทสิบแปดตอนนี้แม่น้องเจ้านายอายุยี่สิบหกหนึ่งเด้อจ้ะ แม่น้องเจ้าเจ้านายทำงานตั้งแต่อ๋อฮะ ตอนออกปหก ก็เลี้ยงน้องนี่ทำงานนี่ ไปแทนแม่โน่นนี่นั่นไปประมาณนี้เนาะจ้ะ แม่น้องเจ้านายตัวใหญ่ไผ่กระหินเนาะจ้ะ <laughs> ถึกและบึกบึนแม่น้องเจ้านายลุยอยู่แล้วจ้ะ บเกี่ยงพร้อม ก่อนที่ไปทำงานก็ต้องลุกหนึ่งเข่าด้วยจ้ะแล้วก็ไปนอนแบบทีนี้ไฟใหม่หมอบ่รู้จักกี่อันเนาะจ้ะตอนสมัยตอนเป็นเด็กน้อย เออ
ตำตำมังเพชรโคกกระแตก
พ่อแม่พี่น้องมารู้ จิตามบังคง ยกขึ้นขึ้นแต่โคกไอ้ก้นโคกยังอยู่ข้างล่างอยู่จ้ะ มีแต่ตำนานอันใดของแม่น้องเจ้านายก็ได้ ยกหัวตอนพ่อแม่เฮ็ดงานอยู่ข้างบ้านเนาะจ้ะเพิ่นตะกี้เพิ่นมีแปลงเพาะเนาะจ้ะ บอกว่าอยากกินตำมะฮุงแม่น้องเจ้านายมาตำให้ ฮั่นแหละตอนนั่นแหละแม่น้องเจ้านายก็จักสิเฮ็ดจังใดเนาะตำมะฮุงยังบ่ทันแล้วโคกโคกแตกเลยหวดก็ไหม้แม่น้องเจ้านายสารพัดทุกอย่างเลยจ้ะสมัยตะกี้ มีแต่ตำนาน อันใดก็แม่น้องเจ้านายหมด พอได้เล่าให้ลูกฟังพอได้เล่าให้น้องเจ้านายฟังบัดเพิ่นใหญ่จ้ะ พอได้หัว ยับไปเรื่อยๆจ้ะว่าแล้วก็ยาวเด้เต็มตะกร้าอีกแล้วเด้อจ้ะไม่รู้จะนายว่าสิพอเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวเทใส่ตะกร้าก่อนเดี๋ยวสิเอาขึ้นหน้าผานี่บ่รอดนะจ้ะ สำนี้กับปูน้องแน่นเขาสิเอาเมื่อจังใด
เอารถเครื่องมาได้จ้า
เอาแล้วเครื่องมาเดี๋ยวลูกลูกพายได้อยู่ โอ้ได้อยู่อู้หูแต่ว่าก็ต้องพาขึ้นนู่นนะเอาหนึ่งสองสามแชะหนึ่งทีนะจ้าคลิปนี้กะนี่หมวกเอามาว่าแดดสิออกแดดยังประทันได้ออกด้วยจ้ะเต็มกระสอบก่อนเลยโอ้ หลายประคักเลย นี่ก็ใส่น้ำน้ำก็เอามากินกินไปได้หน่อยเดียวนึงจ้ะ <laughs> เตรียมพร้อมเมื่อไรจ้ะอันนั้นจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า อ้าวบัดนี้ ได้แล้วบาย